สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับทุกคน สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มื้อนี้เอาความสดชื่นมาฝากของทุ่งนา มีโอกาสมาเบิ่งข้าว ข้าวกำลังเขียวงามครับ เต็มนาเลย นี่ก็เป็นของแอดเองนะครับ ข้าวของเจ้าของช่องนะครับ ที่นาก็ข้าวนาบ่หลายดอกครับ แต่ว่าข้าวงามอยู่ปีนี้ ข้าวงามเติบ ข้างๆ ไปก็เป็นนาของเพื่อนบ้าน อากาศดีครับยามมื้อเช้า ใกล้ๆ กับหมู่บ้านเนี่ย หมู่บ้านใกล้ๆ ตะเว็นกำลังขึ้น มีโอกาสมาแวะเบิ่งข้าวยามมื้อเช้า อากาศดีดี สดชื่นดี บ่วุ่นวายคืออากาศบรรยากาศในเมืองนะครับ ชมทุ่ง ชมทุ่ง มาชมทุ่งนำกัน สักครู่ก็พระอาทิตย์สิขึ้น เดี๋ยวไปให้อาหารกบแล้วก็จั่งค่อยสิไปทำงานนะครับ โอ้ พระอาทิตย์กำลังขึ้น ตะเว็นกำลังขึ้น โอ้ อากาศยามมื้อเช้าครับ ตะเว็นกำลังขึ้นพอดี 6 โมงกว่าๆ สิออกมาจั่งซี้ซุมื้อครับ มาให้อาหารกบซุมื้อ แล้วก็ค่อยสิไปทำงานนะครับ เย็นมาก็มาให้อาหารกบอีกเทื่อหนึ่ง บรรยากาศลูกทุ่งครับ บ้านๆ ไม่หวือหวาแต่ว่าอยู่ได้ ทุ่งนายามเช้า แดด บ่มีฮอดฝนตกครับ ฝนบ่ตกมาเป็นเดือนแล้วครับ นี่ครับ ถั่วปลูกไว้ ปลูกไว้กินกับป่นกบ ได้บักถั่วครับ เก็บถั่วไปไว้จะกิน ถั่วสดๆ ครับ มีโอกาสได้เก็บกินเอง บ่ต้องไปซื้อเขา โอ้ จนแก่แล้วบ่ได้มาเก็บ สดๆ เก็บถั่วสดๆ นะครับ ถั่วฝักยาว ยาวอีหลีครับ ฝักยาว ยาวอีหลี ฝักยาวจริงๆ นี่ก็ฝักยาว บ่หลายครับ พอได้กิน ปลูกไว้ถ้ากินซื่อๆ นำคันนา นี่อีกอันหนึ่งกำลังสิใหญ่ โอ้ อันนี้ไหม ใหญ่ยาว อันนี้ใหญ่ยาว โอ้โห โอ้ หน่วยยาวอีหลีอันนี้ ฝักยาวสมชื่อ โอ้ หมด ปลูกส่ำนี้ก็พอกินนะครับ พอได้กินแล้ว ปลูกหลายก็ได้ขาย นี่ครับ ถั่วส่ำนี้ก็ปลูกส่ำนี้แหละ นี่ นำคันแท ส่ำนี้พอได้กินแล้ว นี่เป็นอุปกรณ์ตักน้ำหดนะครับ ตักน้ำจากไฮ่นาขึ้นมาหด หด เก็บไปมันพร้อมกัน ซั้นมันสิแก่ ถิ่มซื่อๆ อันนี้สั้นครับ หน่วยสั้นก็มี ถั่วไปกินกับป่นนะครับ บรรยากาศ โอ้ย หัก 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 งาม กำลังย่างมาจากนาพ่อใหญ่ นาข้างๆ กัน น้ำก็หลายอยู่ น้ำบ่ขาด ปีนี้แล้งโดนครับ ฝนทิ้งช่วงไปหลาย เป็นเดือนแล้ว หลังจากที่ตกมาจนท่วม แล้วก็แห้งไปเบิด บ่มีหญ้า ไคอยู่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ่อเลี้ยงกบไว้ เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งใหม่ เอากบน้อยมาลงครับ รุ่นที่สองอีก หลังจากทดลองไปรุ่นแรกได้ผลดี ใหญ่ไว ถ้าใครอยากเห็นเลี้ยงกบก็เบิ่งใน EP ผ่านๆ มานะครับ โอ้ งามบ่ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ